Forty-five left.
Spotted. Double timing it.
Shield. Enemy taken out. Nice work. Reloading. Evo shield here. Level two.
Not too far from ring. Got ten.
Snag some materials.
Warning. In progress. Ring's coming in.
Enemy spotted.
Hostile over there.
Got company out there.
Enemy.
Took down a foe.
The whole squad.
Hold on.
No quarter given.
Recharge my Evo shield. That's not the one on my back.
Evo shield here. Level two.
The kill.
Dark star their way.
Contact.
Bring it here.
Help. Enemy spotted. Peacekeeper here. Top up chokes the spread.
Hostile spotted. Taking shots.
Come on in. Old painless is working. Up in the chimney. Incoming. We're inside the.
Recharging my shield.
Spotted. Double timing it.
Give me a sec. Recharging shields. Replicator touching down.
New kill leader. Watch for them.
Took down a fool.
Got company out there.
There's one more kill for you guys.
Need to recharge my shield.
Got a kill leader.
Someone's going for the gold. Enemy over there.
Hostile over there.
Enemy over there.
Heads up. Dropping the pain.
Set your flag.
Reloading.
Buster down.
Reloading.
Reloading.
They spotted me. To recharge. Patching myself up.
Giving my shields a recharge.
Sending an arc star their way. I'm recharging my Evo shield. One on my back.
Put right down range.
Reloading. Whole squad's down. We made the right choices.
Giving him the chimney.
Watch out. Enemy landed near me.
We're inside the ring.
Shots on me.
Got the positional advantage.
Care package incoming.
Y'all earned this. Just watch your back.
Double timing it. Cracked an enemy shield. Need to recharge my shield. Give me a sec.
Danger. Move.
My shield is recharged.
Reloading.
There's one more kill for you guys.
Come on in. Let's go this way. Contact with hostile.
แล้วมันก็ไปเจอกันตรงนั้น
Let's go, Echo.
กรอบม่วงเลยเหรอ
เอา
กอดแตกเบนซ์
ไหน
โตเนี้ย
มันบังอ่ะมันชาร์จแล้ว
<laughs>
มันวิ่งหนี
เราก็ต้องเข้าวงของเพื่อน
Reloading.
มันโดนอีกตี้มันโดนอีกตี้ยิง
เอามันวิ่งเส้นนั้นเหรอวะ
มีใครมีใครเป่าปากครับ
ไอ้เบนซ์เหรอ
โทษทีนะครับ นั่นเป่าปากนั่นผิวปากจริงเหรอครับขอโทษด้วย
เบนซ์เบนซ์ยิงได้ไหม
ห้าหก
เฮียกูโดนไปหกสิบแล้วไง มันกอดแตกอีกรอบแล้ว
เดี๋ยวครับใจเย็นนะครับ
อารมณ์ดีไปแล้ว
กูเรียกค้างคาวกู
<laughs>
For a better angle.
ค้างคาวบอกนายเป่าปากทำไมอะ
Extended energy mag here.
เราเราไปทางไหนกัน
เฮ้ยหน้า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 เจอเลยเจอเลยเฟิร์สเจอเลยใกล้
ต้องเอาแล้วมั้ง
โอ้ยแม่จังอ่ะ
มันก็แตกแล้ว เอามันเออเออ
ล้มหนึ่งเบนซ์
มันปล่อยพิษกูแตก กูแตกกับเพื่อน ฝากเก็บด้วย
เก็บแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บกูปั๊มแกสามวิสามวิ
ไปเบนซ์เบนซ์เอา
โตมึงจะดาวมึงจะดาววงโต
อะไรวะ โอ้ยสัตว์เลยเอาเบนซ์มันเหลือตัวเดียวดิ
เอาเหรอ
เออ เหลือตัวเดียว
<laughs>
ไม่เหลือสองวะ ข่าวข่าวลือเบนซ์
ตัวเดียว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 
มีฮิชิวไหมหาใส่กล่องเข้ามาหน่อยไหมหาใส่กล่อง
ฮะ อีกแล้ว
หากล่องก่อนก่อนกล่องกูไม่มีกล่องกูไม่มี
ไม่มี
หาหาทุกกล่องหาทุกกล่อง
อื้อหือ
กล่องกูไม่มีกล่องกูไม่มี
อื้อหือ
ไปปั๊มปั๊มเลือดก่อนแล้วค่อยชุบกู
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เออปั๊มเลือดปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อนเลย
โยนโยนให้ชิวแล้วปั๊มเลือดเลย
อ่าฮิชิวชุบเร็ว ชุบเนี่ยชุบไอ้เฟิร์สเนี่ยเฮ้ยข้างหน้า
ตะขบทอง
ขึ้นบน อืม
Better angle.
มาดิมาดิหายกาวไอ้สัตว์
มันอาจจะลอยของกูนะ
ซ้ายบัตรฮาว
ไม่โดน
มันลอยมาเหมือนกัน
เหี้ยเกาะแดง เฮ้ยเกาะม่วง
Opening fire on our
บัตรฮาวเกาะม่วง
โดนไปนัดหนึ่ง
เฮ้ยมันขึ้นมาโดนไฟ
โคตรบ้า
หลังเฮ้ย ฮอริซันก่อแตก
ล้มหนึ่ง
Took down some prey.
ล้มหนึ่งแล้วนะเอาล้มสองแล้วดิ
มาทำอยู่ข้างบน
ทีนี้ล้มสองแล้ว หมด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 
โอเค
เออ
ปืน airdrop
เอ้า
Rampage
เสียงตรงไหน วะ
Care package coming down.
ขวา
Replenish the stores.
เฮ้ยเฮ้ยข้างๆกู
นี่กูอยู่ไกลนะเฮ้ย ปฏิหารย์วะ
ก็
มาคนเดียวมาคนเดียวมาคนเดียวปะ
ห้าสิบ สองสองสอง
ไม่รู้อะ ในหลืบเนี่ยเหรอ
เออไปทางขวาแล้ว
อืม
มันปาดักไว้
ออกมาเจอสไนป์กูหน่อย
เสียงซ้ายอะ
เสียงซ้ายเราอยู่นะ
บินแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนอะ
โหบินหนีไปที่หนึ่งแล้วเบนเบนเห็นนี่ปะยิงได้ไหม
อ่า ล้มล้มล้ม
สวย
Took down some prey. Watch it. Some prey landing near me.
กูพยายามซ้ำอยู่
กูพยายามช่วยอยู่
เอ้ยแตกแล้วแต่มันลงไปได้แล้วอ่ะ
เหี้ยกูไม่เห็น
Reloading.
เออมันคานล่วงไปแล้วอ่ะเบน
เออ
เบนเบนเบนมีคนใหม่
ไหนอ่ะ เจ็ดสิบหก
เหี้ยกูล่วงแล้วเบน
มันอยู่บนหัวพวกมึงนะ
เฮ้ย
Opening fire on our prey.
เฟิร์สถอยมาก่อนไหมเฟิร์ส เฟิร์สอย่าอย่าเข้าไปเฟิร์ส
แปดสิบแปดเลือด
กูออกไม่ได้แล้ว
มึงโดนฝั่งไหนล็อกวะ
ฝั่งบนหัว ไอ้ฝั่งที่เบนซ์ยิงอะ
บน บนหัวไม่ มองแล้วเฟิร์ส
Ring's close. thirty seconds to do up your laces.
กูค้ำให้อยู่
Take
อยู่นี่นะอยู่นี่นะ
อ่า มามาให้ได้
อุ้ย
แต่วงบีบเราอยู่ยากเลยนะ
ต่อ
มืด
เหี้ยกระสุนจะหมดไอ้สัตว์ โอ้ยมีที่คราฟอยู่ทางขวา
โคตรอันตรายเลยครับ
ตีนั้นมันอยู่นอกวงอ่ะ อ๋อมันบินได้นี่หว่าอุ้ยอุ้ย
ใช่
แรงแรงแรงนะแรงนะ
เกินมาไล่สัตว์
โดนทนายไงทนายตัวใหม่ไอ้สัส
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามันเห็นเราเปล่าไม่รู้
สแต็กดาเมจ เหี้ยกูกูอยู่ใกล้ใครไม่รู้
บนบนหัวมึงอ่ะ
ใกล้มากกูอะ รู้เกือบตายว่ะ
วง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 
รู้แล้วรู้แล้ว
ขอแตกหนึ่ง
โอ้ย เหี้ยวงเจ็บมากเลย
หลังหลังตอไม้หลังตอไม้ได้หลังตอไม้ได้
พยายามอยู่ เฮ้ยอย่า
อย่าอย่าเพิ่งมีใครโผล่
หลังตอไม้ได้หลังตอไม้ได้อยู่
โอ้
หลังเราก็มีนะไอ้หลังตอไม้มึงเนี่ยหลังจะยิงฟรีนะ
รอรอรอ
หลังตรงเนี้ยถ้ามันโผล่มา
มันมันเห็น ฝั่งนู้นก็เห็น
กูมุมไหนวะมันมันยิงกูได้วะ
ข้างบน
ต้องตรงกูอะมานั่งตรงกูนี่
ไม่ตัวตัวมันหนุนกันเมื่อกี้เมื่อกี้กูขยับขวาตัวมัน
อยาอยา เกาะเกาะ โอ้ฝั่งนู้นก็มีเกาะไอ้เหี้ยโคตรแบบพอดีอะ
เฮ้ยยิงไม่โดน เอาดิมึงแลกกับกูไว้แหละ
มีคนมามีคนมาทางขวา
เออ
ฮีชิว โดนไอ้เหี้ยฮีชิวอะ
เลดนี่
เดี๋ยวมันก็อยู่ไม่ได้แล้วไอ้บนนั่นแหละ
หืม
มันมีตี้ขวาเรานะ
Ten seconds, but the
เออน่ะเดี๋ยววงบีบก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ดิโผล่มาดิสัตว์ เอาเชี่ยติด
มาดิ
ฟินิกแม่งเลยไอ้สัตว์
สบายเราอะมันนะต้องขยับ
ลงมา
โดดลงย่าง
แต่มันบินได้มั้ง
โดดลงละมาโดดลงละ
โดดลงเหรอ
เออมาโดดลงไปละ
ไหนวะ ยังยังยัง
อุ้ยแบคทีรี่
ก็แตก
โดดลงหนึ่ง
เสียเสียโดดลง
เฮีย reload ตะไนวะ
เอ้ยมีตี้ขวาด้วยนะเห็นปะ
โอ้โห เห็นแล้ว
เฮ้ยตรงกูได้นะกูได้กูได้ ตรงกูได้อยู่
แต่มึงโดนซ้ายเฟิร์สระวัง อุ้ย
ไอ้ตี้ตี้หน้าเรามันเป็นตี้แคมป์สุดๆเลยอะ
เหี้ยซ้ายแม่งยิงเราได้
ไอ Hero Landing กับอันนั้นอะ
นี่ถอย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 กลัวตัวชุบมาบังเราอยู่
เฮ้ยมันโถมมันโถม
เฮ้ยหลังเรา ไม่นี่หนูมั้ง
ดาวดาวดาวตายตาย
เออหนูหนูหนู
เอ๊ะเอ๊ะ
airdrop เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาวะโอเวอร์ที่ยิ่งใหญ่เลยนะเอาไม่ใช่ คุณนึกว่า airdrop จัด <laughs> เฮียต้องพังเครื่องนั้นมันอะ เออเครื่องพัง
โอ้ยตึงตึง
บอกเลยแบบนี้ทั้งวันยังได้
แบตใหญ่กูเริ่มเหลือน้อยแล้วเนี่ย <laughs>
เว้ย เยอะไอ้เหี้ย
กูดูไอ้ตัวขวา อุ้ย
โอ้เบนซ์เบนซ์ หมอหมอเตรียมทำ
โอ้ยสัตว์
หมอ หมอทองแค่แตะแล้วก็หนีเลย
หมอหนีเลย โอ้ยเหี้ย เฟิร์สแตกรอบ
คานมาคานมา
สวย
คานมาคานมา
เฮ้ยมันโถมเหรอ
มันมีคนดันมึง
เฮ้ย
ยิงกันไปพวกมึงยิงกันไปอย่าเพิ่งมองกู
เบนเบนอื้อหือ
โอ้ยเหี้ย
คานออกมาคานออกมา
มึงไปอยู่ไอ้เฟิร์สเลยก็ได้เอ้ยอยู่ไอ้โตเลยก็ได้
เฟิร์สอย่ามามาหากูอย่าเพิ่งมาหากู
อืม กูนี่ลุกแล้วลุก
อย่าเพิ่งมาหากูมันมีเฟิร์ส
แต่กูได้แล้ว
สวยเฟิร์ส
ขอโทษกูขอโทษแต่ไม่ได้จริง
เออไม่มันเร็วเหลือเกินเลยเฮีย
อยากให้ยาเฟิร์สเลยโอเคทำไมมันไม่ฮิวกูวะ
ฆ่ามัน
เต่า
สองตีแล้ว เออเออเออ
เว้ยเลยกระสุนหมด
โอ้มันตี้เต็มไอ้เนี่ยไอ้
เฮ้ย
Hero Landing เนี่ย